สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมฟาร์มแพะครับ เดชาฟาร์มครับ เยี่ยมชมฟาร์มนะครับ กิจกรรมของ การเยี่ยมชมการพบปะฟาร์มแพะ เยี่ยมชมการประกอบการของฟาร์มแพะแต่ละฟาร์มนะครับ ในเขตพื้นที่ทางตำบลผาอินแปลงครับ ตำบลผาสามยอด หรือว่าตำบลเอราวัณ พื้นที่ทาง เขตทางอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย เยี่ยมชมฟาร์มนะครับ แต่ละฟาร์ม เป็นการเยี่ยมชมพบปะสังสรรค์ พบปะ เยี่ยมสอบถามพูดคุยนะครับ ปัญหาที่เกิดจากการเลี้ยงแพะ เยี่ยมชมฟาร์มต่างๆ การจัดการ การเลี้ยง การให้อาหาร แล้วก็ปัญหาที่เจอ ปัญหาที่พบนะครับ แต่ละฟาร์มก็จะ เจอปัญหาเรื่องของโรคแพะด้วยนะครับ แล้วก็เราจะดูแลจัดการช่วยเหลือกันอย่างไรบ้าง ในแต่ละฟาร์มก็จะมีการแบ่งปัน ช่วยเหลือนะครับ ข้อคิด นำเสนอ การแก้ไขปัญหาเรื่องของแต่ละฟาร์มที่ เจอปัญหาเรื่องของสภาพอากาศนะครับ อาการป่วยของแพะในแต่ละฟาร์มด้วยครับ ครับเยี่ยมชมนะครับ กิจกรรมของ ทางกลุ่มนะครับ แพะแกะเอราวัณครับ วันนี้มาสัมภาษณ์มาเยี่ยมชมสมาชิก เพื่อนๆที่ เลี้ยงแพะนะครับ กลุ่มสมาชิกที่สนใจการเลี้ยงแพะแล้วก็รวมกลุ่มกัน นี่ครับ วันนี้กิจกรรม พบปะพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยน เรื่องของการเลี้ยงแพะนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เจ้าของฟาร์มเดชาฟาร์มนะครับตั้งอยู่ที่ตรงไหนนะครับ
เดชาฟาร์มครับ ครับผม อยู่ที่ บ้านเอราวัณหมู่ 10ครับตำบลผาอินแปลงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ
หมู่ 10 ที่นี่ขึ้นตำบลผาอินแปลงเนาะ
ครับผม
ฟาร์มเราเป็นไงบ้างครับที่มาเป็น ฟาร์มแพะเนี่ยตั้งมานานหรือยังครับ
เพิ่งได้3 เดือนครับเพิ่งเอาแพะมาลงได้แค่3 เดือนเอง
3 เดือนเอง
ครับผม
แล้วก็ก่อนหน้านี้เราทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ผมรับเหมาทำไฟฟ้าแล้วก็เลี้ยงหมูครับ
เลี้ยงหมูมาก่อนหน้านี้เนาะ
ครับผม
แล้วก็คิดยังไงถึงมาเลี้ยงแพะ
ก็ มันอยู่ในที่เดียวกันเราดูแลง่ายทั้งหมูทั้งอะไร แล้วงานข้างนอกผมก็จะเลิก
แล้ว
เบาบางลงไปมั่งไฟฟ้าระบบไฟฟ้า
ประสบการณ์ที่เราเลี้ยงหมูมาก็ส่วนหนึ่งที่เรามาจัดการกับแพะได้
ครับผมก็โอเค
ก็เป็นใกล้เคียงกันเนาะเลี้ยง
ใกล้เคียงกันครับ
กัน เริ่มก่อตั้งนี่ของเราอยู่ในกลุ่มแพะแกะเอราวัณหรือเปล่าครับหรือยังไง
เริ่มแต่ก่อนก็เป็นสมาชิกของกลุ่มแพะแกะเอราวัณ
แต่เรายังไม่ได้เลี้ยง
ยังไม่ได้เลี้ยงครับ
ครับ แล้วก็หันมาศึกษาเรื่องแพะยังไงบ้างครับ
ก็ ศึกษาตามอบรมตามที่กลุ่มเขาจัดทางปศุสัตว์ทางอะไรเขาจัดอบรมอะไรผมก็ไปอบรมกับเขาด้วยแล้วก็ ศึกษามาอยู่เป็นปี2 ปีอะแนวโน้มที่เลี้ยงแพะคือต้นทุนเรื่องอาหารจะถูกกว่าหมูเยอะ
จะต่ำกว่า
จะต่ำกว่าเยอะเลย
ครับผม ประสบการณ์ที่เราเลี้ยงหมูมากี่ปีครับตอนแรก
ผมเพิ่งกลับมาอยู่บ้านยังไม่ถึง10 ปีเลี้ยงหมูก็อยู่ประมาณ6-7 ปีนะครับ
6-7 ปี
ครับ
ก็มองว่าต้นทุนในการเลี้ยงหมูมันสูงพอสมควร
มันสูงครับสูงเรื่องอาหาร
ครับแล้วในส่วนเลี้ยงแพะนี่ที่เข้าใจว่ามันมีต้นทุนต่ำนี่เรามองยังไง
ก็เรื่องอาหารต้นทุนต่ำหญ้าเราก็ปลูก
ปลูกเอง
เองได้แล้วก็สับมา
กฐินก็หาได้
ครับ
แล้วก็ต้นทุนในการปริมาณในการกินต่อตัวเนี่ยมันน้อย
ก็น้อยกว่าหมูเยอะ
เยอะใช่ไหมครับ
เยอะเยอะ
ตอนแรกที่เราเลี้ยงเนี่ยตอนนี้เราเริ่มทำมีแม่พันธุ์กี่ตัว
ในนี้มี20 ตัวครับแม่พันธุ์ครับ
20 ตัวเป็นการเริ่มต้นก่อนเนาะ
ครับเริ่มต้น
เริ่มต้นที่พอสมควรนะ
ครับ
มีต้นทุนที่สูงพอสมควร
ครับ
พ่อพันธุ์ที่เราใช้อยู่ตอนนี้พ่อพันธุ์อะไรฮะ
บอผสมครับลูกผสมบอ
บอลูกผสมเลือดสูงอะนะ
ครับ
แล้วในส่วนตัวเมียตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เราพร้อมผสมพันธุ์หรือยัง
เดี๋ยวนี้มันก็ผสมพันธุ์ไปแล้วก็เยอะครับ มันก็มี8 เดือนขึ้นไปเริ่มผสมพันธุ์ไปแล้ว
8 เดือนแต่ว่าตอนนี้อายุของตัวเมียนี่ที่พร้อมผสมก็ดูจะมีเยอะด้วย
ก็ท้องหมดทุกตัวแล้วครับในฟาร์ม
ท้องหมดแล้วใช่ไหม
ครับผม
แสดงว่าเรา
เราซื้อแพะ ท้องมา
พร้อมเลย
ครับท้องมา
ท้องมาด้วยก็มียังไม่พร้อมก็ยังกำลังรอทับเลยก็มี
ครับ น้อยครับน้อย
ส่วนใหญ่ท้องมาเลยเหรอ
ของมาเลยครับ
ก็แสดงว่าเรามีต้นทุนตรงนี้พอสมควรเนาะอันนี้เราไม่ถามตรงนี้
ครับ ครับ
เราถามว่าการจัดการเราได้ศึกษามาขนาดไหนเรื่องของการให้อาหารการป้องกันรักษาโรคเรามีวิธียังไง
ผมก็ศึกษาก่อนที่ผมจะลงเลี้ยงผมศึกษามาปีกว่าแล้วครับ
นานแล้ว
ครับ
อืม
ผมถึงตัดสินใจเลี้ยง
อืม
ก็ การดูแลเราต้อง พ่อพันธุ์แล้วก็การจัดการบริหารเรื่องฟาร์มต้องสะอาดต้องอะไรมันจะปลอดโรคของผมจะไม่มีการ ฉีดยาพร่ำเพรื่อเลยจะไม่มี <coughs> เรื่องยาเรื่องอะไรผมจะไม่
เรื่องให้เคมีเรื่องอะไรจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติแล้วก็ทำความสะอาดคอกทำอะไรครับ
ให้ออกกำลังกาย ให้ออกกำลังกายแล้วก็มีบริเวณให้เขาอยู่ชัดเจน
ครับ ครับ
มีร่มเงาตามปกติของเรา
ครับ
ส่วนโรงเรือนข้างบนก็จัดการเรียบร้อยแข็งแรง
ครับผม
แล้วก็มีพื้นที่ในการให้อาหารเพียงพอแล้วก็ไม่แออัดจนเกินไป
ครับ ไม่แออัดครับ
ส่วน ปัญหาที่เราเจอมานี่เรื่องแรกตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาเท่าไหร่
ยังไม่มีครับยังไม่ค่อยมีปัญหาเลย ก็แพะมันก็
คือปัญหาจากที่เราเจอแล้วเราจะมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น
ครับผม
อันนี้ผมจะถามเผื่อเราได้ประสบการณ์อะไรที่มันเป็นปัญหา และเราจะเอามาเล่าสู่กันฟังว่าแต่ละฟาร์มที่คิดว่าจะเลี้ยงแพะเนี่ย จะเจอปัญหาอะไรบ้างอย่างน้อยๆก็ต้องเจอละบ้างละแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
แล้วโรคแพะนี่เราศึกษามายังไงบ้าง
ผมก็ศึกษาตาม กลุ่มที่เขาเลี้ยงมาก่อน
อืม
ทุกกลุ่มน่ะผมก็จะเข้าไปศึกษาเขาหมด ก็
อืม
คอยดูว่าสาเหตุมันเกิดจากโรคนี้มีวิธีป้องกันรักษาแบบไหนก็
แบบไหน
ครับ
แล้วจากการสังเกตเนี่ยเราจะสังเกตยังไง
ครับผม
ปัญหาแต่ละฟาร์มเจอยังไงบ้าง
ครับ
เราก็ศึกษามาก่อน
ครับผม
แต่ตอนนี้ฟาร์มเราดูเหมือนว่าสุขภาพแพะมันแข็งแรง
ครับแข็งแรงดีไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง
ไม่ค่อย มีปัญหาถึงแม้ว่าเขาบอกว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องสภาพอากาศ
ครับ ครับ
ตอนนี้มันก็มีภาพรวมทั้งหมดเรื่องระบบหายใจเรื่องอะไรมันก็มีตามปกติ
มีปกติครับตามสภาพอากาศ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้ายแรงที่เราเจอตอนนี้ก็ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าเราเคยจัดการเรื่องหมูมาแล้ว
ครับ
หมูเนี่ยมันก็ให้เราได้ทำความสะอาดอยู่บ่อยมากเลยเหมือนกัน
ทุกวันเหมือนกันกับแพะผมก็จะทำความสะอาดทุกวันคอก
ทุกวันแต่ก็ดูเหมือนว่าหมูจะทำความสะอาด เป็นภาระให้เรามากกว่านี้อีก
ใช่เพราะมันต้องใช้น้ำใช้อะไร
ใช่แต่ของเราเนี่ย แพะนี่มันต้องห้ามก็คือน้ำความชื้นอยู่แล้วเนาะแต่ว่าการจัดการเราก็ง่ายง่ายไปอีกแบบนึง
ใช่ครับ ครับง่าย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 ขึ้นเยอะเลยครับ
เราเริ่มต้นตอนนั้นเราเริ่มต้นช่วงแรกๆนี้เราก็ศึกษามานานพอสมควรเนาะ
ครับครับ
ปัญหาเรื่องข้อระเบียบในการจัดการก็คือเรื่องของการป้องกันโรค
การป้องกันโรค
เราจะป้องกันก่อนที่จะเกิดขึ้นดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เราคิดอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
แล้วเรามีการเตรียมการยังไงบ้างครับเรื่องการดูแลลูก โรคแพะเนี่ย
ผมจะศึกษาก่อนว่าปัญหามันเกิดมาจากไหนถ้าเจอผมจะแยกออกแล้วก็ ทำจัดการฉีดยาให้มันแล้วขังไว้ก่อนรอดูอาการสักวันสองวันถ้าดีขึ้นก็ปล่อย
อันนี้คือหลักการเบื้องต้นเลย
ครับอาการเบื้องต้น
การจัดการอย่างนี้น่าจะดี
ครับ
ก็คือมีอาการสังเกตได้ว่าเขามีอาการก็แยกเลย
แยกแยกแยกฝูงเลยครับ
แยกเพื่อมาดู แลเฉพาะ
ครับ
มองว่าปัญหาของแพะเนี่ยกับหมูเนี่ยอันไหนมันยุ่งยากกว่ากัน
ผมว่าที่ผมมาแพะผมเพิ่งเลี้ยงมาไม่นานแต่หมูมันก็เดี๋ยวนี้ผมก็หมูผมก็คุมอยู่แล้วแหละเรื่องปัญหา
ปัญหาเราจัดการได้หมดแล้ว
ครับ
มีประสบการณ์เยอะแล้ว
ครับผมไม่ กังวลเรื่องหมูเท่าไหร่
แต่ว่าปัญหาเรื่องแพะนี่ก็ยังเป็นปัญหาให้เราต้องแก้เราก็ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนว่าเราจะเจออะไร
ครับครับ ครับเพราะผมเพิ่งเลี้ยง
แต่ที่ผ่านมาเรายังไม่ได้เจออะไรเลย
ไม่ได้เจออะไรเลยครับ
ประสบการณ์เรื่องการทำคลอดได้เจอยัง
เจอครับเจอ
เจอแล้ว
ครับคลอดก็ทำคลอดเอง
ทำคลอดเองดูแลเอง
ครับครับ
ก็มีขั้นตอนของมันอยู่แล้ว
ครับผม
วิธีการเรา ลงมือยังไงทำคลอดยกตัวอย่างทำคลอดเนาะ
ทำคลอดถ้า
เตรียมยังไงเตรียมแม่ก่อนคลอดยังไง
แม่ใกล้คลอดแล้วก็เตรียมเข้าห้องคลอดแล้วก็ดูสังเกตดูอาการมันแล้วมันคลอดถ้ามัน แม่ไม่มีกำลังเบ่งเราก็ต้องคอยดูอาการดูเราจะช่วยอะไรไหม
ช่วย
จะช่วยอะไรได้ไหมครับ
ต้องใกล้ชิด อันนี้กรณีที่เราได้เห็นนะ
ครับ
กรณีถ้าเราที่เราผ่านมาก็คือเราก็จับได้ตลอดจับจุดได้ว่าเขาจะคลอดตอนไหน
ครับ ครับ
ยุ่งยากไหมครับในการทำคลอด
ก็ปกติครับมันก็ไม่ยุ่งยาก คลอดสัตว์เราก็แค่ดูแลรักษาดูว่ามันคลอดออกมาเราก็ต้องเช็ด ล้วงปากมันให้เอาเมือกเอาอะไรออกจากปากมันให้มัน
ต้องรู้ต้องทำตรงนั้นด้วยไหม
ครับทำครับต้องทำเพราะว่า
เพราะมันจะมีเมือกอยู่ในลำคอเลยใช่ไหม
ครับครับเราต้องล้วงออกมาให้มันหายใจได้คล่องๆแล้วก็เช็ดให้มัน
ไม่ใช่แค่เช็ดข้างนอกก็พอไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องเช็ดให้มัน แห้งๆหมาดๆสักหน่อยก็ปล่อยให้แม่มันจัดการของมันเอง
คือมันจะมี เมือกอยู่ข้างในปากด้วย
ครับครับต้องใช้ผ้าล้วงเข้าไปเช็ดมันออกมาเลย
แล้วก็เราให้เขากินนมตอนไหนทีนี้
คลอดเสร็จแล้วก็จัดการให้กินนมน้ำเหลืองจากแม่เลย
ตอนหน้าตอนนั้นเลยไหม
ครับตอนนั้นเลย
เขากินเหมือนกัน
กินครับจับให้กินนมแม่เลย
โดยสัญชาตญาณของเขาเลย
ครับครับ
เราดูแลรักษาหลังคลอดแม่เขายังไง
ก็ แม่ก็ฉีดยาบำรุงให้พวก
แก้อักเสบอะไรบ้าง
แก้อักเสบพวกมดลูกแก้อักเสบแล้วก็ฉีดยาพวกบำรุงน้ำนมให้มัน
มีไหมยาบำรุงน้ำนมมีไหม
ก็มีครับ
อืม
เขาเป็นพวกยาเร่งคลอดยาอะไรธรรมดาปกติชาวบ้านเขาเรียกกัน
อืม
ที่ผมทำมาก็ลักษณะนั้น
อืม ของเรานี่เราพร้อมตรงครั้งแรกก็คือเราเอาตัวเมียที่ท้องมาเลย
ครับครับผมจะเอาแพะท้องมา
เรา แพะท้องมาเพื่อที่จะ ให้มันขยายพันธุ์ได้เร็ว
ไม่ต้องเสียเวลาครับไม่ต้องเสียเวลารอ
พร้อมตั้งรับเลยว่ากันเถอะอันนี้สำหรับฟาร์มที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว
ครับผม ครับ
ถ้าประสบการณ์น้อยๆนี่อาจจะเอาตัวเล็กมาเลี้ยงก่อน <laughs> ประมาณนี้นะ
มันต้องใช้เวลาตรงนั้นใช้เวลานานหน่อย
เรื่องจัดการมูลแพะทำยังไงบ้างครับนี่
มูลแพะส่วนมากผมก็ออกมาตากกวาดตากทุกวัน
ปัดกวาด อืม อืม
ขนออกทุกวัน
อืมของเราคอกของเรานี่เป็นฟาร์มที่สะอาดมากเลย ดูแล้วก็คือ
ผมจะทำความสะอาดทุกวันคอก
อืม
แต่พวกมูลที่ข้างล่างใต้พื้นคอกผมจะออกอาทิตย์ละครั้ง แต่
ทีละครั้ง
บริเวณภายนอกที่แพะลงมาตลอดผมจะทุกวัน
ทุกวันเลย
ครับทุกวัน
ก็เราก็ดูแลความสะอาดไว้ก่อน
ครับ
ไม่ให้มันหมักหมมมากเนาะ
ครับเพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นแหล่งของการเกิดเชื้อโรค
เกิดกลิ่นเกิดอะไรเนาะ
ครับ
ในส่วนนี้เนาะก็คือเป็นในอยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ชุมชนครับ
แพะแกะเอราวัณ
ครับแต่ผมมาตั้งกลุ่มใหม่แยกออกมาจากกลุ่มใหญ่มาคือเพื่อธุรกิจหลายๆด้าน
หมายถึงว่าเราตอนนี้เราแยกกลุ่มออกมาแล้วใช่ไหม
ผมเลย ครับกลุ่มของผมคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนรักแพะเอราวัณ
อืม
เดี๋ยวนี้
ไม่ใช่แพะแกะเอราวัณนะกลุ่มรักแพะ
ครับ
ของเรานี่จะมีสมาชิกเท่าไหร่กี่คนฮะกี่ท่าน
10 คนครับกลุ่มผมเดี๋ยวนี้ครับ
10 คน ก็คือเป็นกลุ่มย่อยออกมาก็ไม่เป็นไร
ก็เป็นกลุ่มย่อยของกลุ่มใหญ่ออกมา
ก็ แต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มใหญ่อยู่ดีแหละนะครับ
ครับแต่ก็เป็นสมาชิกในกลุ่มใหญ่อยู่ดี
แต่ว่าก็ออกมาจัดการเพื่อที่จะได้
ดูแลง่ายๆ
เรื่องของเงินทุนเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้แล้วก็มีการดูแลกันกลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กก็ปกติใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ดูแลปกติ
อืม แล้วในส่วนจัดการเรื่องสุขภาพแพะที่เราได้ดูแลยังไงบ้าง
ส่วนมากถ้าช่วงนี้ผมจะกั้นไม่ให้ลมโกกเพราะช่วงหน้าหนาว
ของเรานี่ดูเหมือนว่าจะมีมันโกรกพอสมควรเนาะ
ครับผมก็กั้นคอกไม่ให้ลมมันโกก
อืม
ตอนกลางวันก็ปล่อยลงข้างล่างกลางคืนไล่ขึ้นบนคอกข้างบนมันก็
ดูเหมือนว่า ลมบ้านเรานี่ไอ้คอกเรามันก็มีโกรกมีอะไรพอสมควรเนาะ
ครับผมก็ใช้พวกสแลมพวก
อืม
ถุงอาหารหมูพวกนี้มาทำเย็บกั้นไว้หมดเลยไม่ให้ลมเพราะตอนกลางคืนมันจะมีลมช่วงหนาวมันจะลำบากนะ
อืม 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 อากาศถ่ายเทมากก็ไม่ดีเท่าไหร่
ครับแพะมันไม่ค่อยชอบอากาศเย็นชื้นแพะมันชอบร้อน
อ๋อ อืม ในส่วนนี้ก็ดูแลแต่เราก็แสดงว่าเราจะก็สังเกตวันต่อวันเลย
ทุกครับวันต่อวันสังเกต
อืมเหมือนกับเลี้ยงหมูไหมเลี้ยงหมูเรายุ่งยากไหม
เลี้ยงหมูมันก็ ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ฮะ
อืม ตอนนี้เกษตรกรดูเหมือนว่าคนที่เลี้ยงหมูก็หันมาเลี้ยงแพะก็มีส่วนหนึ่ง
ใช่ครับเพราะหมูมันราคาถูกราคามันถูกแล้วสู้เรื่องอาหารไม่ไหวแต่ผมว่าคงเลี้ยงคู่กันไปแหละเผื่อ
อืม เราก็ยังไม่ได้ลดตรงนั้น
ผมไม่ทิ้งครับเพราะว่าผม
ครับเพราะว่าเราก็ต่อเนื่องกันไปแต่ว่าเรื่องแพะนี่เราก็ต้องมาศึกษาก่อนศึกษาแล้วมาเริ่มต้นก่อน
ครับผมก็เริ่มขยาย ครับ คือตัวนี้เป็นงานเป็น ใหม่ใหม่สำหรับผม
งานใหม่ ก็ท้าทาย
ท้าทายครับ
แล้วก็พร้อมที่จะเดินก้าวต่อไป
ครับครับ
ก้าวเดินต่อไปเพราะว่าจริงๆแล้วสมาชิกตอนนี้จำนวนที่เป็นกลุ่มหรือสมาชิกที่เลี้ยงแพะมันก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ครับครับ
แล้วก็เป็นอะไรที่เกื้อกูลกันเรื่องของประสบการณ์เนาะ
ครับคือต่างคนต่างมีความรู้แล้วก็ศึกษากัน
ได้มีโอกาสได้แบ่งปันกัน ครับ ยังไงก็ได้อยู่อำเภอเดียวกันแล้วก็พร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกันเนาะ
ครับ ครับผม
สมาชิกหลายๆท่านถ้าเจอปัญหาก็เจอคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ละฟาร์มแต่ว่าก็มาแบ่งปันกัน
ครับ ครับ
ความรู้ต่างๆพาเดินเยี่ยมชมสักหน่อย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับเราจัดการยังไงบ้างอันนี้เป็นโรงอะไรเนี่ยตรงนี้โรงให้อาหาร
อันนี้โรงคลอดข้างล่างอันนี้ที่ใส่อาหารใส่ฟางแห้ง
อ๋ อที่ใส่อาหาร อ๋อที่ใส่อาหารเนาะ
ใส่อาหารครับ
ครับในส่วนนั้นล่ะคืออะไรเนี่ย
ตัวนี้ผมจะเป็นห้องคลอดเผื่อข้างบนมันเต็มผมจะเอามาลงข้างล่างด้วยครับ
โอ้ห้องคลอดเราทำจัดการไว้อย่างดีเลยนี่
ครับผมทำไว้หมดนี่อยู่ข้างล่างอันนี้บนดินครับ
อันนี้ก็รอคลอด
ครับ
อันนี้คลอดเสร็จแล้ว
ไม่ครับคลอด
อันนี้
อันนี้คือถ้าข้างบนมันเต็มห้องคลอดผมมันเต็มผมจะเอามาข้าง
อ๋อ อันนี้ทำสำรองมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ทำสำรองไว้ครับเผื่อไม่ต้องยุ่งยาก
อันนี้ทำอย่างดีเลยนะเนี่ย
ครับ
แบบทำอะไรอย่างดีเลยนะเนี่ยเบอร์โทรที่ใช้เดชาฟาร์มก็คือ
เบอร์นี้ครับเบอร์ของวิสาหกิจผมเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนรักแพะ
ประธานเลยนะคุณพี่
ครับ เดชา
เดชานามสกุลอะไรนะ
สตะครับ
ครับเบอร์โทรติดต่อได้ที่เบอร์นี้
ครับผม
081 291 9442 นะครับอันนี้คือกลุ่มปลีกย่อยแต่ว่าก็ยังอยู่ด้วยกันนั่นแหละเนาะ
ครับ อยู่ในครับอยู่ในกลุ่มใหญ่เหมือนกันครับ
อยู่ด้วยกันแต่ว่าเราก็ขยายออกมาเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะจัดการดูแลกันให้ใกล้ชิดมากกว่านี้
ครับเพื่อ ครับ
ขอชมข้างล่างก็ได้หรอกไม่ได้ขึ้นข้างบนก็ได้
ขึ้นข้างบนก็ได้ครับไม่เป็นไร
เดินขึ้นไปอีกนิดหนึ่งก็ได้ อันนี้เป็นคอกแพะที่เราจัดการ
ครับอันนี้
เราใช้ไม้อะไรไม้สักเลยเหรอเนี่ย
ไม้คือเศษไม้ที่ตามสวนผมที่ผมทำบ้านนะเศษไม้มันเหลือผมก็เอามา
ไม่เศษแล้วเนี่ย
บริหารจัดการเอาครับ
สวยงาม โอ้อันนี้เป็นด้านบนนะครับบริเวณด้านบน
ครับ จะมีห้องคลอด
โรงเรือนมีห้องคลอดที่เราทำไว้หลายๆส่วนก็คือเราเตรียมแม่ไว้เตรียมสำหรับรอให้แม่เข้ารอคลอด
เตรียม ครับผม
เนี่ยครับการเตรียมพื้นที่นี่มันสำคัญใช่ไหม
ครับ
สำคัญเนาะเพราะว่าเราเกิดสมมติว่าเรามันคลอดติดต่อเนื่องกันหลายๆตัวนี่เราจะได้มีช่องให้มันทันเนาะ
ครับ
เขากินน้ำเยอะไหมแพะเนี่ย
ก็น้ำไม่เท่าไหร่ครับไม่เยอะ
ใช่ไหม ส่วนโรงเรือนส่วนอันนี้เราก็อาจจะมีลงทุนนิดหน่อย
ครับครับลงทุนเรื่องรางอาหารนิดหน่อยตัวนี้ผมทำเผื่อไว้เพื่อทำเป็นคอกขุน
รางอาหารนิดหน่อยนะ นี่ครับในส่วนนี้นะครับเผื่ออนาคตนะครับอันนี้เป็นช่องที่เราจะขุน เนาะขุนเตรียมทำน้ำหนักหน่อยเนาะ อัน
อาหารสำหรับเริ่มแรกใหม่
นี้เราตะกร้าเก่าๆเรามาทำ
ๆครับ
เราก็เอามาทำอย่างนี้เป็นรางอาหารได้เนาะ
เป็นรางอาหารได้ครับ
อันนี้เราลดค่าใช้จ่ายเราก็ใช้วัสดุอะไรที่เหลือใช้ไป
ครับผม
นะครับ เรากลุ่มเราก็10ท่านที่มีอยู่ในกลุ่มนี้ถือว่าแข็งแรงแค่ไหน
ก็ถือว่าโอเคครับแข็งแรงครับ
มั่นคง
มั่นคงครับเพราะว่าเราดูแลซึ่งกันและกันพวกเรื่องแพะเรื่องอะไร มีอะไรก็ปรึกษากัน
ปรึกษากัน
ครับ
แล้วก็เผื่อสมาชิกถ้าเผื่อใครสนใจที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยถ้าสนใจเนี่ย โทรมาปรึกษาพี่เดชาได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับได้ครับก็เข้ามาดูได้ปรึกษาได้ครับ
เข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มก็ได้หรือเข้ามาปรึกษาโทรมาก็ได้ใช่ไหม
ครับผม ครับ ครับผม
เบอร์โทรพี่เดชาแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ
0812919442ครับ
ครับตำแหน่งเราอยู่ที่บ้าน
เอราวัณ
เอราวัณเนี่ยจริงๆแล้วมันคนมันสับสนมากเลยบางทีมันก็ตำบลเอราวัณก็อยู่อีกที่หนึ่ง
หมู่ ครับ
ของเรานี่บ้านเอราวัณแต่อยู่ตำบลผาอินแปลง
บ้านเอราวัณอยู่ตำบล ครับผม
ซึ่งอยู่ห่างจากสี่แยกไฟแดงเอราวัณกี่กิโลนี่
ประมาณกิโลครึ่งครับไม่ถึงครับ
กิโลครึ่งนะฮะอันนี้ถ้ามาจากวังสะพุงก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวาเนาะ
เลี้ยวขวาไฟแดง
เลี้ยวขวาไฟแดงเข้ามาประมาณ1กิโล
ประมาณนั้นครับประมาณ1 กิโล
กิโลกว่าๆได้นะเนี่ย
ครับครับ
ตรงนี้นะครับ
ครับ
มาทางเส้นไหนนะครับออกจากสี่แยกไฟแดงมา
สี่แยกไฟแดงเส้นวิ่งเอราวัณหนองหินแล้วมาถึงโค้งเอราวัณหมู่10ก็เลี้ยวเข้ามาตรงถนนเศรษฐกิจซอย 7ครับ
ตรงโค้งนิดหนึ่ง ถนนเศรษฐกิจ ซอย 10
ครับ ซอย 7ครับ
ซอย7 นะครับ
ครับแล้วเข้ามาจะถึงฟาร์มเลยครับ
ก็มีสัญญาณไหมแถวนี้
ก็มีครับมีสัญญาณอยู่ครับ
มีเนาะ
ครับ
แล้วก็โทรหาพี่เดชาได้เลย
ครับผม
นะครับชื่อฟาร์มเราก็คือเดชาฟาร์ม
ครับ
เป็นฟาร์มที่อยู่ในสวนยางนี่นะ
ครับผม
การจัดการ
สมาชิก
รวมไว้ก่อน
ครับสมาชิกก็ รอเขาก็มาศึกษาดูก็มีฮะ จะเลี้ยงกันก็มีก็รอ
ครับส่วนหนึ่งก็กำลังจะเริ่มคิดว่าจะเลี้ยงก็มี
ครับผมครับ
แล้วก็มีอะไรแรงบันดาลใจหลายๆอย่างที่ทำให้สมาชิกหลายๆอาชีพ
ครับ
หันมาเลี้ยงแพะบ้าง
ครับ
นะครับเพื่อมันเป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกรเนาะ
ครับ
ซึ่งเราไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเขาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรกัน
ใช่ครับ
เลี้ยงวัวก็ไม่ควรทิ้งถ้ามีพื้นที่อยู่แล้วก็น่าจะเลี้ยงต่อใช่ไหมพี่เดชา
ใช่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 ครับ ถ้ามีพื้นที่ต่อเราทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็มันก็ไม่ครับมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลี้ยงแพะคือเราไม่ได้
ผสมผสานกันไป จริงๆแล้วเราใช้พื้นที่ในการเลี้ยงแพะเนี่ยน้อยกว่าเลี้ยงหมูด้วยซ้ำไป
ครับครับ
เนาะอันนี้ขอบคุณพี่เดชามากอันนี้อ่ะแจ้งเบอร์โทรพี่เดชาอีกนิดหนึ่งก็แล้วกันถ้าเผื่อใครสนใจ
ครับ
ครับ
0812919442ครับเดชาฟาร์มครับ
ครับ อ่ะวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เดชาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับเดชาฟาร์มครับพี่เดชาก็แจ้งไปแล้วนะครับว่าเพื่อนๆสมาชิกที่ สนใจเรื่องของ ความรู้นะครับเทคนิคในการเลี้ยงแพะเนาะ ก็สามารถเยี่ยมชมได้เลยครับ นี่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักแพะเอราวัณ วันนี้มาเยี่ยมชมสถานที่ ยังไม่ได้สอบถามเรื่องของการให้อาหารหรือการบำรุงอะไรก็ประมาณนั้นนะเนาะโทรมาถามพี่เดชาได้ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับท่านที่เยี่ยมชมนะครับติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ